สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้นะคะ ครูจะมาสอนเรื่องคำอุทานนะคะ เรามาดูกันเลยนะคะว่าคำอุทานนั้นหมายถึงอะไรคำอุทานนะคะคือคำที่ใช้แสดงอารมณ์ แสดงความรู้สึกของผู้พูดหรือผู้เขียนนั่นเองนะคะ ซึ่งจะแบ่งออกเป็นสองประเภทดังนี้นะคะ ประเภทที่หนึ่งคือคำอุทานบอกอาการนะคะ เป็นคำอุทานที่แสดงอารมณ์ความรู้สึก ซึ่งคำอุทานชนิดนี้นะคะ จะมาพร้อมกับเครื่องหมายอัศเจรีย์อยู่เสมอนะคะ ทุกครั้งนะคะที่เขียนคำอุทานนะคะ ประเภทบอกอาการจะต้องมีเครื่องหมายอัศเจรีย์กำกับอยู่หลังคำอุทานด้วยเสมอนะคะ เช่น เอ๊ะ ต้องวางไว้ตรงไหนนะนะคะคำอุทานคือคำว่าเอ๊ะนะคะ สังเกตว่าจะต้องมีเครื่องหมายอัศเจรีย์กำกับอยู่หลังคำอุทานก็คือหลังคำว่าเอ๊ะนั่นเองคำอุทานชนิดนี้นะคะ เป็นคำอุทานบอกอาการนะคะ แสดงความรู้สึกสงสัยนะคะ ประประโยคที่สองนะคะชัยโยทำได้แล้วนะคะคำอุทานคือคำว่าชัยโยนะคะ หลังคำอุทานต้องมีเครื่องหมายอัศเจรีย์กำกับอยู่ด้วยนะคะ อันนี้เป็นคำอุทานบอกอาการนะคะ ความรู้สึกดีใจนั่นเองคำอุทานประเภทที่สองคือคำอุทานคำอุทานเสริมบทนะคะ เป็นคำอุทานเน้นความหมายให้ชัดเจน และทำให้สละสลวยขึ้นนะคะ เช่น มือไม้เลอะเทอะหมดแล้วนะคะคำอุทานคือคำว่าไม้นะคะ เป็นอุทานเสริมบทก็คือคำว่าไม้เนี่ยไปเสริมความหมายคำว่ามือให้มันชัดเจนแล้วก็มีความไพเราะมากขึ้นนะคะ เราก็แบบมือไม้เลอะเทอะหมดแล้วคำอุทานคือคำว่าไม้ ไม้ในที่นี้ไม่ได้หมายถึงไม้จริงๆนะคะ เป็นแค่คำอุทานเสริมคำว่ามือไปนะคะ ถัดมานะคะ เดี๋ยวนี้รถราเยอะข้ามถนนต้องระวังให้ดีนะคะคำว่าราเป็นคำอุทานเสริมคำว่ารถนะคะค่ะได้เราจะได้เป็นคำว่ารถราเยอะนะคะ ก็คือเสริมให้มีความหมายคำว่ารถเนี่ยชัดเจน ว่ารถเนี่ยมันเยอะจริงๆ รถรามันเยอะมากอ่าประมาณนี้นะคะ หรืออาจจะเป็นคำว่าไปวัดไปวา อย่างนี้ ไปวัดไปวาคำว่าไปวา เสริมคำว่าไปวัดให้มีความหมายว่าไปให้มีความหมายชัดเจนยิ่งขึ้น แล้วก็ทำให้คำคำนั้นนะมันสละสลวยยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ หน้าที่ของคำอุทานนะคะ คือมีหน้าที่แสดงอารมณ์ความรู้สึก เสริมความหมาย แล้วก็ช่วยให้สละสลวยนะคะ ตัวอย่างเช่น วัดวาอารามนะคะคำว่าวาเป็นคำอุทานนะคะ ที่เสริมความหมายช่วยให้ข้อความสละสลวยเป็นอุทานเสริมบทนะคะ โอ้ยเจ็บหูคำว่าโอ้ยนะคะ เป็นคำอุทานแสดงความรู้สึกเจ็บนั่นเอง นะคะ ให้นำคำอุทานที่ครูกำหนดให้นะคะ เติมหน้าข้อความให้สัมพันธ์กันนะคะ ข้อที่หนึ่ง ฉันลืมทำการบ้านสนิทเลย ควรเติมคำว่า เฮ้อ ฉันลืมทำการบ้านสนิทเลย อย่าลืมนะคะ ใส่เครื่องหมายอัศเจรีย์กำกับหลังคำอุทานด้วยนะคะ เสียงอะไรในห้องเก็บของ เติมคำว่า เอ๊ะ เสียงอะไรในห้องเก็บของ อันนี้เป็นคำอุทานที่แสดงความสงสัยนะคะ กระเป๋าสวยจริงๆ เราต้องใช้คำอุทานคำว่า โอ้โห อันนี้เป็นคำอุทานที่แสดงความตื่นตาตื่นใจนะคะ และสุดท้าย โอ๊ย ปวดท้อง อันนี้เป็นคำอุทานแสดงความเจ็บปวดนะคะ ส่วนที่เหลืออีกหกข้อนะคะ ให้นักเรียนนะคะ ใส่คำอุทานลงมาให้ถูกต้องนะคะ พร้อมทั้งถ่ายภาพและเขียนชื่อส่งลงมาในไลน์นะคะ สำหรับวันนี้ครูขอจบการสอนเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ